ตรงไปข้างหน้าเราก็เจออยู่ตรงศาลเจ้าเนี่ยแหละ เป็นหลุมฝังศพมันเออไม่ได้เราจะจับนี่หว่า โอ้ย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 
ไม่ต้องห่วงมันจะเป็นไรหลุมฝังศพพวกเราแทนนี่แหละ
อ๋อไม่มันกัด หมูป่า
อ๋อ รู้สึกว่าหมูป่านี้มันมีเรื่องไปทั่วเลยเนี่ย
โอ้ชิดชิดชิด ฮะ อาตบอะไรของมึงวะ
เฮ้ยมันล้มเหรอล้มได้ไงเนี่ย
ไปอ๋อล้มได้ไงวะมึงเคาน์เตอร์
ล้มจริงล้มจริง ไม่ได้เคาน์เตอร์
ล้มหลอกจึงหยอกเล่น
งง แต่นี่มันล้มจริง
ตีอีกโอ้ยอยากจะเปลี่ยนที่ แล้วทำไมโบลมึงถึงไปเล็งหมูป่า
This'll come in handy.
อุ้ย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  magnamalo material โอ้ไวเวิร์นเทียโอ้โดนแค่นี้ร้องไห้โอ้ย
มัน โคตร toxic เลยเพื่อนกู ชิบหาย แม่งโดดมาตรงหน้าเลย
บูนเลือด
อะลบอยู่ลบอยู่ลบอยู่ไม่โดน
โอ้ย โอเค
อืม
ได้ฮิวพอดี มอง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 อะไรโอ้ยอย่ามาช็อตกันใส่เฮ้ยบุญท่านี้แรง
เอ้ยอ้าวโหมันตรงมันบอดแรงแต่ตีกูไม่โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็แรงแต่ไม่โดนไง
คือกูตั้งเคาน์เตอร์ฟรีเลยเมื่อกี้
อย่าใครจะไปมองทันวะ
เหี้ยท่ามันโคตรนี่เลย เฮ้ย
โอ้เกือบเกือบเกือบ
เฮลไฟ
<laughs> รู้จักไวบักเปล่า โอ้ย
ใช่ไงมันบอกว่ารู้จักเฮลไฟป่ะ
รู้จักดีเลยพี่
อืม
โอ้ยโอ้ยชิตกใจ มันอาฆาตพยาบาทกูแล้วอสูรพยาบาทตัวนี้ กัด ขบฟันแล้วระเบิด
โอ
เอ้ย้ มันเตรียมปล่อยท่าแรงเหรอ
อืม หลบได้โว้ย
แรงไหมไม่รู้แต่ไม่โดน แต่มันหลบของหลบท่ากูรัวเลย
วับ ไม่โดนโว้ย
อยู่เฉยๆดิ
แม่ง
ตัด
ไปยอมรับว่ามึงเท่ชิบหาย
จะไปชมมันเดี๋ยวมันเคยตัว แล้วมันก็มาหากูแล้ว
เอ๊ะ
แล้วมันก็มองกูเฉยๆมันก็ยิงช็อตกันใส่มึงเล่น
เออหือเคาน์เตอร์ลูกไฟได้แต่ว่ากูก็โดนอยู่ดี
แล้ว
ว้าวชิป
โอ้ยอะไรวะ
ชิป โอเค
มองไม่เห็นเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
ไอ้เหี้ยแล้วกูซุปเปอร์แมนหลบมา อ๋อใช้ที่ เอา ร้องไห้อีกปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะโซพริซึมว่ะ
โอ้ไม่
ไม่เก็บไม่มี
มีของเล่นไหมแถวนี้แกเจนแมน
ไม่มีพี่
ไม่มีเลยเหรอ
แล้วมันคำรามกูกระเด็นเลยพี่ โอเค วิชานินจาสายฟ้า วิชานินจาปักเสาฮิว <laughs>
โอ้ซูเปอร์แมนหลบโว้ย หายระเบิด
คิดอะไรไม่ออกซูเปอร์แมนไว้ก่อน
โอเค ใครจะมองทัน
ไม่โดนเว้ย มาบวกกันตรงเสาฮิวเนี่ยแหละกูชอบ เหนื่อยเหรอหรืออะไรวะ จิบหายโอ้ย บวกกันตรงเสาฮิวเว้ย
เฮ้ยอ๋อเฮ้ย ล้มล้มเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ที่ล้มหรอ
มันไถเหี้ย โอ้ ไม่นะ วิชานินจาคางคกระเบิด ตูม <laughs> ตีเสร็จแล้วก็หนี โดด
โอ้โหอุตส่าห์ตั้งเคาน์เตอร์รอ
วิชานินจาสค้างมหาลันจวน
お大事に。
โอเค
มึงเล่นใหญ่มากอ่ะ
มันเป็นตัวที่แบบใส่สุดจริงๆนะเนี่ยตัวเนี้ย
อันหนึ่งที่ไหนวะอันนี้
อยู่หลังมึง
แต่ตอนนี้อยู่ข้างหน้า ขี่ได้เหรอ กูเองไอ้ซัด
อ่าไม่เป็นไรสามตัวพอดี
โอเค
อืม อยู่กับกูตรงนี้แหละ อืม
แล้ววนไปวนมาที่เดิม
ทีนึง ตรงนี้แหละโอเคเรียบร้อย
ไม่รู้ว่าเอาหางก่อนละ
Excellent riding prowess.
เอาหลับชิบหายแล้วบุญตีเลยกูหยุดไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีอยู่ตีอยู่
เพราะว่าเดมอนไป เดมอนดัก
เดี๋ยวมันระปึ๊บ
<laughs> ทำไมล้มนานจังวะ ดีแล้วอย่าตั้งคำถามเลยเนาะ
เออถูก
ว้าปิวเลย
เพราะบางอย่าง บางอย่างอะบางอย่างไม่มีเหตุผลก็ดีเหมือนกัน
เหนื่อยเหนื่อยใกล้ stamina ใกล้หมดแล้ว ชิบหายโอเคเกือบไปแล้ว อย่าลังเลถ้ามันใช้ท่านั้นนะกูบอกเลย ว่าหลบได้ไงวะ ท่าอะไรเดี๋ยวมึงไปไหนเนี่ยกูอยู่นี่ โอ้ โอเคได้เวลาถอยก่อน เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
Remind me to give you a raise.
เออเดี๋ยว
โอ้
<laughs> เกือบ คิวก่อน
มันแค้นมึงมากเลยเนี่ย อึ๊บ
<laughs> มันบอกว่ามึงใช่ไหมไอตัว toxic
ไม่โดนโว้ย ไม่โดนโว้ยเออไอ้เฮียยังอุตส่าห์โดน
มีอะไรเล่นละ
มานาหมดไวจังวะ
มานาอะไร
ใช่หมายถึงของกูแหละ
มานามึงมีมานาด้วยเหรอมึงเล่นเกมอะไร
นี่ คนเรียกว่าอะไรล่ะ MP เหรอ
แล้วมานาอะไร stamina เหรอหรืออะไร
เออก็ stamina นั่นแหละ
เออแล้วมันมานาตรงไหนวะ
มันก็คือมานาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ โอ้ยได้เอออย่า
โอ้สวยงาม
นึกไม่ออกซูเปอร์แมนครับ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
หางกูจะเอาหางมัน
โอ
อย่าห้นีอย่าหนีกูจะเอาหาง เหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ เรียบร้อย
สวย
หนีไปไหนอะหนี
หนี หาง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 
Trying to get away.
ระบำดาบอยู่ โอ้ยนิดเดียวเองเลือด
Excuse me.
22% ถ้าต่ำกว่า20เราจับได้แล้วบุญ
โอ้ไม่น่ามาโลเพจ
เฮ้ยได้เหมือนกัน
ฮะมันไม่มาโลเพจเหรอ
แย่
เย็ดเค
เดี๋ยวกูเตรียมกับดักเลยนะไอ้นี่ใกล้จับได้แล้ว เออเดี๋ยวเฮียไถมาเลย
เอ้า
เฮ้ย
Hakuna Matata.
ไม่โดน
จับได้แล้วจับได้แล้ว
โอเค
โอ้ยโอ้ย
อ่ะบอมเตรียมแล้ว
วิชานินจา
มาดิ
หลุมพรางจับมอนลงมาสิมึงลงมาเย้ วิชานินจามอมยาสลบ
อื ม เอาด้วยเหมือนกันเมื่อกี้
easy ว่ะ magnamalo เฮียกูตายกับ Nargacuga อีก2ตัว
เมื่อกี้ถ้าเกิดเราตายทีหนึ่งนี่คือเราก็จบพื้นเลยนะ
ก็จบเลย
จบเลย
เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
อ่ะ เอ้ย
ต้องโดนมอนทืบก่อน
แม่งเอ้ย แบบว่า เรียกว่าไงนะแรกแรกซ่าไง